สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าจับตาหลายชิ้นเลยค่ะ จากหลายๆ แหล่งข่าว ทั้งรายงานบทวิเคราะห์ที่ล้วนสะท้อนความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาด โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังร้อนแรง รวมถึงภาคส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันด้วยค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลชุดนี้พาเราไปสำรวจหลายแง่มุมเลย ตั้งแต่ภาพรวมตลาดที่ดูเหมือนจะเริ่มส่งสัญญาณเตือน ไปจนถึงเม็ดเงินลงทุนมหาศาลในโลก AI นะครับ ที่มาพร้อมคำถามใหญ่ ๆ เรื่องมูลค่า ความยั่งยืนรวมถึงความเคลื่อนไหวในหุ้นรายตัวที่น่าสนใจ แล้วก็ทิศทางของตลาดคริปโตด้วยครับ
ค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุด ทำความเข้าใจแรงขับเคลื่อนสำคัญสำคัญ แล้วก็อาจจะเจอประเด็นที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดกันใหม่ก็ได้ ลองมาเริ่มแกะประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐนี่ ดูเหมือนจะมีความกังวลเข้ามานะคะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลจาก Investopedia วันที่ 24 กันยายนเนี่ยชี้ว่าดัชนีหลักๆ นะครับ ทั้ง Dow Jones S&P 500 และก็ NASDAQ ปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่งทำสถิติสูงสุดไปก่อนหน้านี้ ดูเหมือนนักลงทุนจะเริ่มแบบชั่งใจมากขึ้น
ค่ะ มีอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นความกังวลนี้เป็นพิเศษไหมคะ
จุดที่น่าสนใจคือความเห็นจากประธานเฟดเจอโรม พาวเวล ที่ออกมาบอกว่า ราคาหุ้นตอนนี้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง หรือ fairly highly valued ซึ่ง Investopedia ก็รายงานเรื่องนี้ไว้ด้วย คำพูดนี้ทำให้นักวิเคราะห์บางคนนึกไปถึงคำว่า irrational exuberance นะครับ
อ๋อ ความคึกคักไร้เหตุผลของอลันกรีนสแปน
ใช่ครับ อดีตประธานเฟดในยุคฟองสบู่ .com เลยทีเดียวครับ
โห แม้ว่าพาวเวลจะบอกว่ายังไม่เห็นความเสี่ยงด้านเสถียรภาพการเงินที่สูง แต่แค่คำพูดนี้ก็คงพอจะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ราคาปรับตัวขึ้นมาเยอะ
แน่นอนครับ คุณริช ทอมัสจากโซฟายให้ความเห็นกับทาง CNBC ไว้น่าสนใจว่า แม้ตลาดจะยังตื่นเต้นกับการปฏิวัติ AI หรือ AI Revolution นะครับ แต่ก็ต้องระวังช่วงที่โมเมนตัมมันอาจจะพลิกกลับได้เหมือนกัน นอกจากนี้ถ้าดูรายกลุ่มอุตสาหกรรมตามข้อมูลของ Investopedia เนี่ยจะเห็นภาพชัดขึ้นครับ กลุ่ม Materials หรือวัสดุ ปรับตัวลงแรงเลย 1.6%ขณะที่กลุ่ม Energy หรือพลังงานกลับสวนกระแสปรับตัวขึ้นได้ 1.3%สะท้อนว่านักลงทุนอาจจะเริ่มมองหาหุ้นกลุ่มอื่นนอกเหนือจากเทคบ้างแล้ว
ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดตอนนี้คือเรื่อง AI นี่เองนะคะ มีการลงทุนกันแบบมหาศาลจริง ๆ ล่าสุดทางอาลีบาบาของจีนก็ประกาศเพิ่มงบลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็โมเดล AI มากกว่า 5.3 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง 3 ปีข้างหน้า ตามรายงานจาก CNBC เลยนะคะ
ใช่ครับ การลงทุนระดับนี้สะท้อนยุทธศาสตร์ AI Plus ของจีนที่ Bloomberg Technology รายงานว่าตั้งเป้าให้ 70%ของอุปกรณ์ในประเทศต้องรองรับ AI ภายใน 3 ปี ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ใหญ่มากๆครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ฝั่งจีนนะครับ
ทางสหรัฐก็มีข่าวที่ฮือฮาไม่แพ้กัน
มีข่าวลือจากทาง CNBC ครับว่า Nvidia อาจจะกำลังพิจารณาลงทุนใน OpenAI สูงถึง 1 แสนล้านดอลลาร์ โห
100,000ล้าน
ครับ แม้จะยังไม่ยืนยันนะ แต่ตัวเลขนี้มันสะท้อนขนาดของการแข่งขันและการลงทุนใน AI ที่ใหญ่โตมโหฬารมากจริง ๆ คุณด็อกคลินตันจาก Intelligent Alpha ให้สัมภาษณ์กับ CNBC ว่า นี่อาจเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ครับ
Biggest infrastructure build ever.
ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แต่ก็คงมาพร้อมกับความเสี่ยงแล้วก็ความไม่แน่นอนเหมือนกันนะคะ แน่นอนครับ คุณคลินตันเสริมว่านักลงทุนที่ลงเงินไปตอนนี้ก็เหมือนต้องแบบว่า เดิมพันด้วยความเชื่อ leap of faith ครั้งใหญ่ ว่าเม็ดเงินเหล่านี้จะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้จริงในระยะยาวมุมมองเรื่องนี้ก็แตกต่างกันไปครับ
แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
คือทางลิสโทมัสจาก SoFi ที่ให้สัมภาษณ์กับ CNBC มองว่านี่อาจจะเพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของการปฏิวัติ AI เท่านั้น ยังมีโอกาสเติบโตอีกมหาศาล แต่ในขณะเดียวกันคุณดักคลินตันก็เตือนผ่าน CNBC เช่นกันว่า แม้จะยังไม่ถึงจุดนั้นนะ แต่สุดท้ายแล้วฟองสบู่ AI อาจจะใหญ่กว่ายุค .com ก็ได้ โดยเฉพาะในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีกำไร แต่ราคาหุ้นกลับพุ่งสูงขึ้นไปมาก
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำเตือนของคุณลิสแอนซอนเดอร์จาก Charles Schwab ที่บอกกับ CNBC ว่าหุ้นลักษณะนี้พวก Tech ไม่มีกำไรแต่ราคาพุ่งเนี่ย เป็นกลุ่มที่ควรจะลดน้ำหนักการลงทุนลง หรือ fade ในช่วงนี้
ครับ นอกจากเรื่องมูลค่าแล้ว ยังมีคำถามสำคัญเกี่ยวกับความยั่งยืน แล้วก็ความสามารถในการทำกำไรจริง ๆ ของโมเดลภาษาขนาดใหญ่ หรือ Large Language Models ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คุณคิมฟอเรสจาก Bokeh Capital ตั้งข้อสังเกตกับ Bloomberg Technology ว่าเธอไม่แน่ใจว่า LLMs เหล่านี้ แก้ปัญหาอะไรที่แบบว่าคุ้มค่ากับต้นทุนการพัฒนาและใช้งานที่มหาศาล เมื่อเทียบกับ AI ที่ถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะทางมากกว่าอย่างที่บริษัท Palantir ทำอยู่นะครับ
อืม แล้วยังมีข้อจำกัดในโลกความเป็นจริงอีกใช่ไหมคะ เรื่องพลังงาน เรื่องศูนย์ข้อมูล
ถูกต้องครับ นั่นเป็นประเด็นใหญ่เลย การสร้างและใช้ AI โดยเฉพาะ LLMs เนี่ยต้องใช้พลังงานมหาศาล แล้วก็ต้องมีศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers ขนาดใหญ่รองรับ ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก ตัวอย่างที่ชัดเจนคือโครงการ Stargate ที่ Bloomberg Technologies รายงานว่า เป็นความร่วมมือระหว่าง OpenAI Oracle แล้วก็ SoftBank เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ 5 แห่งใหม่ในหลายรัฐของสหรัฐ โครงการระดับนี้ต้องใช้เงินทุนมหาศาลครับ
เห็นภาพเลยค่ะ อย่าง Oracle เองก็เพิ่งออกหุ้นกู้ล็อตใหญ่ถึง 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์ ตามรายงานของ Bloomberg Technology เพื่อระดมทุนมาสนับสนุนการลงทุนด้าน AI และก็ Cloud นี่แหละค่ะ ที่น่าสนใจคือมีหุ้นกู้อายุยาวถึง 40 ปีด้วย ซึ่งไม่ค่อยเห็นบ่อยนักนะคะ สะท้อนว่าเป็นการลงทุนระยะยาวจริง ๆ
ใช่ครับ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน AI มันต้องใช้ทั้งเงินทุนมหาศาลแล้วก็เวลา ซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยที่นักลงทุนต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าในระยะยาวเหมือนกันครับ
ทีนี้เรามาเจาะลึกหุ้นรายตัวที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เรามีกันบ้างค่ะ เริ่มที่ Intel INTC ซึ่งมีข่าวใหญ่เข้ามา
ใช่ครับ Bloomberg รายงานว่า Intel กำลังเจรจาให้ Apple เข้ามาซื้อหุ้น ซึ่งถือเป็นข่าวใหญ่มาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ลงทุนรายใหญ่เข้ามาแล้ว ทั้งรัฐบาลสหรัฐที่เขาถือหุ้น 10%มี SoftBank แล้วก็ล่าสุดคือ Nvidia ที่ประกาศลงทุน 5,000 ล้านดอลลาร์ ข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้น Intel พุ่งขึ้นกว่า 6%เลยนะครับ ในวันที่ตลาดโดยรวมปรับตัวลงด้วยซ้ำตามข้อมูลจาก Investopedia
โห ดูเหมือนจะมีแต่ข่าวดีนะคะ เงินลงทุนไหลเข้าต่อเนื่องเลย
แต่ก็มีมุมมองที่ต่างออกไปครับ คุณคริส รอเลนส์นักวิเคราะห์จาก Susquehanna ให้สัมภาษณ์กับ CNBC ไว้น่าคิด ว่าสิ่งที่ Intel ต้องการจริง ๆ ในระยะยาวเนี่ยไม่ใช่แค่เงินลงทุน แต่คือลูกค้ารายใหญ่สำหรับธุรกิจ Foundry หรือธุรกิจรับจ้างผลิตชิป ซึ่ง Intel กำลังพยายามสร้างขึ้นมาแข่งกับ TSMC แล้วก็ Samsung นะครับ การได้ Apple มาเป็นลูกค้า Foundry ต่างหากที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริง ๆ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นความท้าทายอยู่
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเงินลงทุนเข้ามาช่วยพยุงได้ แต่สุดท้ายธุรกิจหลักก็ต้องแข่งขันได้ด้วยตัวเอง ซึ่งการแข่งขันกับ AMD หรือ Nvidia ในตลาดชิปก็ยังหนักหน่วงอยู่แม้จะมี CEO คนใหม่แพท เจลซิงเกอร์มาขับเคลื่อนก็ตามนะคะ
ถูกต้องครับ นักวิเคราะห์บางส่วนในรายการ Fast Money ของ CNBC ก็ตั้งข้อสังเกตว่า การลงทุนจาก Nvidia หรือ SoftBank อาจจะมีนัยยะอื่นแฝง เช่นแบบว่าสร้างความสัมพันธ์กับรัฐบาล หรือเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนจากราคาหุ้นโดยตรง แต่ก็ยอมรับว่าเรื่องราวการฟื้นตัวของบริษัทอเมริกันที่เป็นสัญลักษณ์อย่าง Intel เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาหุ้นได้ แม้กลยุทธ์ระยะยาวอาจจะยังไม่ชัดเจนนัก
ค่ะ ข้ามฝั่งมาที่จีนกันบ้างค่ะ Alibaba BABA หุ้นพุ่งแรงมาก ทำสถิติสูงสุดในรอบ 4 ปีเลยทีเดียว หลังจากประกาศเพิ่มงบลงทุนด้าน AI อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น ข้อมูลจาก CNBC ระบุว่าหุ้นขึ้นถึง 8%เลยนะคะ
นักลงทุนดูจะตอบรับข่าวนี้ดีมากครับ อาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสในการลงทุนในธีม AI ที่ราคาหุ้นยังแบบว่าถูกกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นเทคใหญ่ ๆ ในสหรัฐนะครับ แม้ว่าจะมีประเด็นที่จีนแบนชิป AI บางรุ่นจาก Nvidia แล้วก็พยายามส่งเสริมการใช้ชิปที่พัฒนาในประเทศก็ตาม ซึ่งมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีของจีนก็ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานอาลีบาบา แล้วก็ดูชิปตัวใหม่ที่บริษัทพัฒนาขึ้นเองด้วยครับ
มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตอบสนองของตลาดต่อข่าวอาลีบาบาอีกไหมคะ
มีการพูดคุยกันในรายการ Fast Money ของ CNBC ครับว่าเป็นเรื่องน่าสนใจที่ตลาดตอบรับเชิงบวกอย่างรุนแรง ต่อการประกาศเพิ่มงบลงทุนหรือ CapEx ของ Alibaba แทนที่จะเป็นตัวเลขรายได้หรือ Revenue ซึ่งต่างจากที่เรามักจะเห็นในหุ้นกลุ่ม Hyperscaler ของสหรัฐ อย่างเช่น Oracle ที่ราคาหุ้นมักจะตอบสนองต่อตัวเลขรายได้มากกว่านะครับ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ
ก็อาจจะเป็นเพราะมูลค่าหุ้นอาลีบาบาที่ผ่านมาถือว่ายังต่ำกว่าหุ้นเทคสหรัฐค่อนข้างมาก นักลงทุนจึงอาจจะมองว่าการเพิ่มงบลงทุนครั้งใหญ่ใน AI เป็นสัญญาณบวกต่อการเติบโตในระยะยาวที่ชัดเจน และก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญได้ ในขณะที่หุ้นสหรัฐที่ราคาสูงอยู่แล้ว ตลาดอาจจะคาดหวังการเติบโตของรายได้ที่เป็นรูปธรรมมากกว่า ประมาณนั้นครับ
อืม น่าสนใจค่ะ มาดูกันที่กลุ่มยานยนต์บ้าง General Motor GM มีข่าวดีเข้ามานะคะ
ใช่ครับ UBS ปรับเพิ่มคำแนะนำหุ้น GM เป็นซื้อตามข้อมูลจาก CNBC โดยให้เหตุผลว่า GM น่าจะจัดการกับต้นทุนภาษีศุลกากรได้ดีกว่าที่คาด แล้วก็คาดการณ์ว่ากำไรในตลาดอเมริกาเหนือ จะสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ด้วย คืออยู่ที่ 8-10%เทียบกับที่ตลาดคาดเพียง 6-6.5%ครับ
ค่ะ ส่วน Tesla TSLA ก็มีแนวโน้มยอดขายไตรมาส 3 ที่ดี เพราะคนอาจจะรีบซื้อก่อนมาตรการลดหย่อนภาษีบางอย่างจะหมดอายุ แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องราคารถยนต์ที่สูงขึ้นจากอัตราดอกเบี้ยอยู่ดี
ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยนี่สำคัญมากครับ นักวิเคราะห์ในรายการ Fast Money ของ CNBC ชี้ว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้ต้นทุนการเป็นเจ้าของรถใหม่ตอนนี้อาจจะแพงเป็น 2 เท่า เมื่อเทียบกับ 3 ปีก่อนเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าหากอัตราดอกเบี้ยเริ่มปรับลดลงในอนาคต ก็น่าจะเป็นผลดีอย่างมากต่อยอดขายของทั้ง GM แล้วก็ Ford ด้วย
ค่ะค่ะ อีกบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีที่ผลประกอบการออกมาดีคือ Micron MU ผู้ผลิตชิปหน่วยความจำนะคะ
ถูกต้องครับ ผลประกอบการล่าสุดดีเกินคาด แล้วก็แนวโน้มที่บริษัทให้ก็ดูสดใสมาก ตามรายงานจากทั้ง Investopedia และก็ Bloomberg Technology ปัจจัยหนุนสำคัญคือความต้องการชิปหน่วยความจำแบนด์วิดต์สูง หรือ High Bandwidth Memory HBM สำหรับใช้ในระบบ AI ซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว รวมถึงสัญญาณการฟื้นตัวของตลาด PC แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ทั่วไปหลังจากซบเซามานานครับ
HBM นี่คืออะไรนะคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
HBM หรือ High Bandwidth Memory เป็นชิปหน่วยความจำชนิดพิเศษครับ ที่ออกแบบมาให้รับส่งข้อมูลได้เร็วกว่าหน่วยความจำทั่วไปมาก ๆ เหมาะสำหรับงานที่ต้องประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลอย่าง AI นะครับทำให้เป็นที่ต้องการสูงมากในตอนนี้ ซึ่ง Micron ก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่
อ๋อ ค่ะ นักวิเคราะห์ก็เลยปรับเพิ่มราคาเป้าหมายกันใหญ่เลย แต่ทำไมราคาหุ้นถึงปรับลงเล็กน้อยหลังประกาศผลประกอบการล่ะคะ
ครับ Investopedia มองว่าอาจจะเป็นการขายทำกำไรหรือ Sell the News นะครับ เพราะราคาหุ้นไมครอนปรับตัวขึ้นมาเยอะมากแล้วในปีนี้ นักลงทุนที่เข้ามาซื้อก่อนหน้า อาจจะถือโอกาสขายทำกำไรออกไปบ้าง แต่แนวโน้มระยะยาวยังดูดีครับ
การฟื้นตัวของตลาด PC แล้วก็เซิร์ฟเวอร์แบบดั้งเดิมก็น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ AI อย่างเดียว
ใช่ครับ คุณคิมฟอเรสที่เราอ้างถึงก่อนหน้านี้ ก็ให้ความเห็นกับ Bloomberg Technology วันนี้เป็นสัญญาณบวกที่น่าสนใจสำหรับหลายบริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ไม่ใช่แค่ไมครอนเท่านั้น ปัจจัยหนึ่งอาจจะมาจากการที่ Microsoft เตรียมจะเลิกสนับสนุน Windows 10 ซึ่งอาจจะกระตุ้นให้องค์กรและผู้บริโภคอัปเกรดไปใช้ PC รุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะรุ่นที่รองรับฟีเจอร์ AI ได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ มีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ หุ้นลิเธียมอเมริคัส LAC พุ่งขึ้นแรงมากเลย
หลังจากมีรายงานจาก Reuters ว่ารัฐบาลทรัมป์หากได้กลับมาเป็นประธานาธิบดี อาจจะพิจารณาเข้าถือหุ้นในบริษัทสูงถึง 10%ตามข้อมูลที่ Investopedia รายงาน ข่าวนี้น่าสนใจเพราะ Lithium Americas กำลังร่วมมือกับ GM ในการพัฒนาเหมืองลิเธียม Thacker Pass ในรัฐเนวาดาครับ
สะท้อนความสำคัญของการผลิตลิเธียมในประเทศสหรัฐเองใช่ไหมคะ เพื่อลดการพึ่งพาจีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ลิเธียมเป็นแร่สำคัญสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า การมีแหล่งผลิตในประเทศจึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญด้านความมั่นคงทางพลังงาน และก็ supply chain ด้วยครับ
ค่ะ นอกจากหุ้นที่เราเจาะลึกกันไปแล้ว ยังมีหุ้นอื่น ๆ ที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนั้นด้วยใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทมากกว่า
ใช่ครับ Investopedia รวบรวมไว้หลายตัวเลย แต่ถ้าให้สรุปเป็นกลุ่มๆ นะครับ ก็คือมีทั้งข่าวร้ายที่กระทบราคาหุ้นเช่น Freeport McMoRan FCX ผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่ที่ร่วงหนักถึง 17%หลังปรับลดคาดการยอดขายจากปัญหาที่เหมืองในอินโดนีเซีย หรือ Axon AXON ผู้ผลิตกล้องติดตัวตำรวจและ Taser ที่หุ้นลง 10%หลังประกาศเข้าซื้อกิจการ Prepared แล้วก็ Adobe ADBE ที่ปรับลง 3.5%หลัง Morgan Stanley ลดคำแนะนำลงเหลือ Equal Weight ครับ
แต่ก็มีข่าวดีที่หนุนราคาหุ้นเหมือนกันนะคะ
มีครับ เช่น Xcel Energy XEL หุ้นพุ่ง 6.7%หลังตกลงยอมความในคดีเกี่ยวกับไฟป่าที่โคโลราโดได้ หรือ Centene CNC บริษัทประกันสุขภาพ ที่บวกขึ้น 5.8%จากข่าวแผนจ่ายเงินจูงใจให้ผู้บริหารทางการแพทย์เพื่อช่วยลดต้นทุน แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดคือ Unicore QURE บริษัท Biotech ที่หุ้นทะยานกว่า 23%ครับ
โอ้โห
ใช่ครับ หลังผลการทดลองยารักษาโรคฮังติงตันออกมาดีเกินคาด
เห็นภาพรวมแล้วค่ะว่านอกจากปัจจัยมหภาคและธีมใหญ่อย่าง AI แล้ว ข่าวเฉพาะตัวของแต่ละบริษัทก็ยังส่งผลต่อราคาหุ้นได้อย่างมาก ทีนี้กลับมามองภาพรวมของตลาดอีกครั้ง มีมุมมองอะไรที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์บ้างคะเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้
คุณลิสแอนซอนเดอร์สจาก Charles Schwab ให้มุมมองที่น่าสนใจมากผ่านทาง CNBC ครับ เธอบอกว่านักลงทุนไม่จำเป็นต้องไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นกลุ่ม Magnificent Seven ตามดัชนีเสมอไป จริงๆ แล้วยังมีโอกาสหาผลตอบแทนที่ดีในส่วนอื่นๆ ของตลาดได้ครับ
เช่น กลุ่มไหนบ้างคะ
เธอชี้ไปที่กลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากการขยายตัวของ AI ในวงกว้างขึ้นนะครับ เช่น กลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้าที่ต้องรองรับความต้องการพลังงานมหาศาลจาก Data Center กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ข้อมูลโดยตรง หรือแม้แต่บริษัทในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่นำ AI ไปปรับใช้ หรือเป็น adapters เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งเธอเชื่อว่าธีมนี้จะชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
อืแต่ในขณะเดียวกัน เธอก็มีคำเตือนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เธอเตือนให้ระวังกลุ่มหุ้นที่มีลักษณะเก็งกำไรสูง ซึ่งราคาปรับขึ้นมาแรงมากในช่วงหลัง เช่นหุ้นมีม ข้อมูลจาก UBS ชี้ว่าตะกร้าหุ้นมีมพุ่งขึ้นมากกว่า 100%ตั้งแต่เดือนเมษายน หุ้นที่มีสถานะ short สูง หรือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ยังไม่มีกำไร ที่เราคุยกันไปตอนต้น เธอก็แนะนำให้ลดน้ำหนักการลงทุนในกลุ่มนี้ แล้วหันไปเน้นหุ้นที่มีคุณภาพพื้นฐานดีมากกว่า ในขณะเดียวกันเธอก็มองว่ากลุ่มพลังงานยังคงทำผลงานได้ดีอยู่ครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องความกังวลเกี่ยวกับภาวะฟองสบู่หรือ froth ในบางส่วนของตลาดนี่ดูเหมือนจะถูกพูดถึงเยอะขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบราคาหุ้นเทคที่ไม่มีกำไรกับกลุ่มที่มีกำไร
ถูกต้องครับ คุณลิสโทมัสจาก SoFi ก็ให้ข้อมูลกับ CNBC ว่า ตะกร้าหุ้นเทคที่ยังไม่มีกำไรของ UBS เนี่ยพุ่งขึ้นถึง 21%นับตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม เทียบกับกลุ่มเทคที่มีกำไรซึ่งขึ้นเพียง 2.1%แล้วก็ดัชนี NASDAQ 100 ที่ขึ้นมาเกือบ 6%ในช่วงเวลาเดียวกัน ภาพนี้สะท้อนถึงการเก็งกำไรที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในหุ้นกลุ่มเสี่ยงครับ
ซึ่งมันก็เป็นพฤติกรรมที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ การปรับระดับความเสี่ยงตามภาวะตลาด แทนที่จะยึดตามแผนที่วางไว้
ใช่ครับ คุณโทมัสแคราเมลส์ชี้ประเด็นนี้ว่า นักลงทุนบางส่วนอาจจะปรับเปลี่ยนระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ไปตามอารมณ์ตลาด ซึ่งจริง ๆ แล้วควรจะลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่ตัวเองกำหนดไว้ตั้งแต่แรก อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความกังวลเรื่องมูลค่าหุ้นที่สูง แต่ตราบใดที่ผลประกอบการหรือ earnings ของบริษัทยังเติบโตได้ดีต่อเนื่อง ก็อาจจะยังพอช่วยพยุงราคาหุ้นต่อไปได้ การเติบโตของกำไรจริง ๆ จึงสำคัญกว่าการที่ราคาหุ้นขึ้นเพราะ multiple ขยายตัวเพียงอย่างเดียวนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เราลองหันมาดูความเคลื่อนไหวในฝั่งตลาดคริปโตกันบ้างค่ะ มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้างคะ
เริ่มที่ภาพรวมราคาบิตคอยน์ BTC สามารถกลับมายืนเหนือระดับ 113,000 บาทได้อีกครั้ง ขณะที่ Ether ETH ยังเคลื่อนไหวต่ำลงเล็กน้อย ตามรายงานจาก CNBC Crypto World ครับ
แต่ดูเหมือนจะมีข่าวใหญ่ที่สะท้อนความสนใจจากสถาบันการเงินมากขึ้น
ข่าวใหญ่เลยครับ คือมีรายงานว่า Morgan Stanley อาจจะเปิดให้บริการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีผ่านแพลตฟอร์ม e-trade ของตัวเอง ได้ภายในปี 2026 โดยจะร่วมมือกับ Zero Hash ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลครับ
Zero Hash นี่น่าสนใจนะคะ เพิ่งระดมทุนได้ด้วย
ใช่ครับ Zero Hash เพิ่งปิดรอบการระดมทุน Series D ได้กว่า 100 ล้านดอลลาร์ โดยมีนักลงทุนรายใหญ่อย่าง Morgan Stanley เอง แล้วก็ Interactive Brokers เข้าร่วมลงทุนด้วย นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าสถาบันการเงินกระแสหลัก ให้ความสนใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ค่ะ แล้วก็มีข่าวฮือฮาเกี่ยวกับ Tether ผู้ออก stablecoin รายใหญ่ที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ข่าวนี้ก็สร้างความประหลาดใจพอสมควรครับ มีรายงานจาก Bloomberg อ้างอิงจากโพสต์ของ CEO Paolo Ardoino บน X Twitter เดิม ว่า Tether กำลังพิจารณาที่จะระดมทุน ซึ่งหากเกิดขึ้นจริง อาจจะทำให้มูลค่าบริษัทพุ่งสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์
5แสนล้านดอลลาร์
ครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกับมูลค่าของ OpenAI เลยทีเดียวครับ
โอ้โห มูลค่ามหาศาลมาก นอกจากข่าวใหญ่ ๆ เหล่านี้แล้ว มีพัฒนาการอื่น ๆ ในเชิงโครงสร้างพื้นฐานหรือการใช้งานจริงบ้างไหมคะ
มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจาก Stellar Development Foundation หรือ SDF ครับ ทาง CEO คุณ Daniel Dixon ให้สัมภาษณ์กับ CNBC Crypto World ถึงความร่วมมือหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นบนเครือข่าย Stellar
SDF คืออะไรนะคะ
SDF หรือ Stellar Development Foundation เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรครับ ที่สนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายบล็อกเชน Stellar ซึ่งเน้นเรื่องการโอนย้ายมูลค่าและการชำระเงินครับผม
อ๋อค่ะ แล้วมีความร่วมมืออะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
คุณดิกสันเน้นว่าเป้าหมายหลักคือการสร้างประโยชน์ใช้สอยจริงหรือ usability ไม่ใช่แค่การปั่นปริมาณการซื้อขาย ตัวอย่างเช่น การนำ stablecoin อย่าง PayPal USD PYUSD มาใช้งานบนเครือข่าย Stellar แล้วก็ที่สำคัญคือ การนำสินทรัพย์ในโลกจริงมาแปลงเป็นโทเค็นหรือ tokenize เพื่อซื้อขายหรือใช้ประโยชน์บนบล็อกเชนได้ครับ
สินทรัพย์ประเภทไหนบ้างคะที่ถูกนำมา tokenize บน Stellar
Huge ครับ การ tokenize สินทรัพย์เหล่านี้เปิดโอกาสให้เกิดการใช้งานใหม่ๆ เช่น การนำสินทรัพย์เหล่านี้มาค้ำประกันเพื่อกู้ยืม หรือแม้แต่ใช้ในการบริจาค ซึ่งเข้าถึงได้ง่ายกว่า และก็มีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีการแบบเดิมๆ ครับ
อืม ดูเหมือนจะเน้นการเชื่อมต่อโลกการเงินเดิมเข้ากับบล็อกเชนนะคะ
ถูกต้องครับ คุณดิกสันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างเครือข่าย หรือ interoperability รวมถึงความจำเป็นของกฎระเบียบที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินทรัพย์ที่ถูก tokenize ซึ่งตอนนี้ทาง CFTC Commodity Futures Trading Commission ของสหรัฐก็กำลังศึกษาอยู่ครับ
ค่ะ แล้วมีประเด็นท้าทายอะไรที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตในก้าวต่อไปบ้างคะ
ประเด็นใหญ่ที่คุณดิกสันมองเป็นโจทย์สำคัญคือเรื่อง ความเป็นส่วนตัวหรือ privacy ครับ เพื่อให้สถาบันการเงินขนาดใหญ่หรือแม้แต่ธนาคารกลาง สามารถเข้ามาใช้งานบล็อกเชนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีที่ช่วยปกป้องข้อมูลธุรกรรม แล้วก็ข้อมูลผู้ใช้งานได้ โดยที่ไม่ทำลายความโปร่งใส ซึ่งเป็นจุดเด่นของบล็อกเชนครับ
หมายถึงเทคโนโลยีอย่าง Zero Knowledge Proofs หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เทคโนโลยีอย่าง Zero Knowledge Proofs ZKPs เป็นหนึ่งในแนวทางที่กำลังพัฒนาเพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของข้อมูล โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลนั้นๆ ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสมดุลระหว่างความเป็นส่วนตัวและความโปร่งใส นอกจากนี้เธอยังมองถึงการขยายการใช้งานไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคอย่างลาตินอเมริกาและก็แอฟริกา เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการเงิน แล้วก็ลดอุปสรรคในการเข้าถึงสินทรัพย์อย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ให้กับคนในภูมิภาคเหล่านั้นด้วยครับ
ฟังดูมีทั้งโอกาสและความท้าทายที่น่าสนใจในโลกคริปโตนะคะ สรุปแล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันในวันนี้ มีมิติที่หลากหลายแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เราเห็นภาพของการลงทุนขนาดใหญ่ในเทคโนโลยี AI ที่มาพร้อมกับความตื่นเต้น แต่ก็แฝงด้วยคำถามเรื่องมูลค่าที่แท้จริงและความยั่งยืน ขณะเดียวกันก็เห็นโอกาสในหุ้นกลุ่มอื่น ๆ นอกเหนือจากเทคยักษ์ใหญ่ และก็พัฒนาการที่คึกคักในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล เป็นภาพสะท้อนของตลาดปัจจุบันที่เต็มไปด้วยพลวัตและความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าขบคิดต่อนะคะ ในขณะที่โลก AI กำลังทะเยอทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เราก็เริ่มเห็นสัญญาณว่ามันกำลังจะไปชนกับข้อจำกัดทางกายภาพบางอย่าง ทั้งเรื่องพลังงานที่ต้องใช้มหาศาล เรื่องศูนย์ข้อมูลที่ต้องสร้างเพิ่มอีกมาก แล้วก็เงินทุนที่ต้องระดมทุนกันอย่างต่อเนื่อง อย่างที่คุณคิมฟอเรสต์จาก Bokeh Capital ชี้ให้เห็นกับ Bloomberg Technology คำถามที่น่าสนใจก็คือ จุดคอขวดที่แท้จริง bottleneck ของการเติบโตนี้มันจะอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะ และจุดนั้นเองอาจจะเป็นโอกาสการลงทุนที่สำคัญครั้งต่อไปที่เราควรจับตามองหรือเปล่า ฝากไว้ให้ไปลองสำรวจและขบคิดกันต่อดูนะคะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ